สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออยจะมารีวิวนะคะ เป็นกระเป๋า Tory Burch ค่ะ ด้านในนะคะมีซิปนะคะ อะไหล่ทองนะคะ อะไหล่ทองค่ะ สายจะเป็นสายหนังนะคะ ปรับระดับสายได้นิดหน่อยนะคะ อะไหล่ทองค่ะ ความสูงนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนค่ะ ความกว้างนะคะ ประมาณ สามสิบสอง เซนนะคะ ตรงตูดนี้นะคะ ตูดกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นหนังนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ ที่จับจะเป็นหนังค่ะ เป็นหนังน้ำตาลนะคะ ใบนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ห้อยค่ะ เป็นโลโก้นะคะของ Tory Burch ค่ะ